สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิไปไสคะ
ไก
เออ นั่นนั่นเอ้ยหาแต่แนวเฮ็ดพู้นน่ะ
คือเซฟนี่ล่ะไอ้
แต่ละมื้อ แต่ละมื้อแต่ละเดย์
คนอื่นใส่ละเท่เด้ไอ้แม่ใส่ละคือเซฟนี่ล่ะ
คือหยังเกาะ
เชฟ
เชฟ คือเชฟพะนะสู
ต้องไปเฮ็ดกับเขาวแล้ว
มีกันอยู่กันเด้อ
นี่ต้องเล่นมุกท่านี่อั่นเฮ็ดทอดๆแล้วโยนขึ้นแหม
ขอให้น้องกินบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
แล้วมองหามันหายไปไหนอะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อน้องฟ้าใส ฟ้าใสเหมือนเหมือนเคยเห็นนะ
อ่าเชฟอ่าเชฟหนึ่งอ่า <laughs> ไม่ต้องใช้มุกแบบว่า
เออ
เออหาบ่เห็น
หมวกสีเหี้ยแหม่ค่ะเฮ็ดบ่ได้
เป็นไงวันนี้เหนื่อยไหมผ่อนอีหลีเด้อแต่ว่ามันผ่อนขนาดนี้แต่ว่าคนในคนเหรอ
กะแลแล้วค่ะ
ก็ยังสดใสอยู่
กะแล
บ่ทันหยือปานใด
เมืองดุลาใส่หอดหมวก
กะแล
เออ ใส่ฮอดหมวกบ่ทันหยือ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฮาแพงจ้ะ
มีน้องฮักแพงเราไม่เคยเจอกันมาก่อน
โอเค
เพิ่งมาสมัครค่ะ
เลยอ่ะ เพิ่งมาสมัครบอก
บ่แม่นเอื้อยเพิ่งมาใหม่รู้จักบ่นี่เอื้อยเป็นไผนี่
เออพี่เพิ่งมาใหม่อ่ะ
มันก็เพิ่งมาเมื่อวานนี่ค่ะ พี่แป้งก็ได้
เอ
แต่ว่าอย่างนั้น
อ
พี่น้อง
วัน เออ วันนี้ วันนี้พี่แป้งกลับมาแล้วค่ะพี่น้อง มาเป็นผู้ช่วยพี่ออสค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัว
พี่
เออ
ทุกคนด้วยนะคะ
แป้งจะกลับกลับมาเป็น
มาเป็นผู้ช่วย
มาเป็นผู้ช่วยของ
เออเป็นผู้ช่วย
ของ อั่น หมอลำ idol เนาะ
ไม่จะกลับมากวนหนู
ใช่
เออ มา
ใช่จะควรทุกคนแหละ เป็นไงวันนี้ซ้อมกี่วันละ
ซ่อมเนี่ยก่อนค่ะ
เกือบเดือนแล้วเนาะ
ซ้อมมากี่อาทิตย์ละ
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
กี่วัน เดือนหนึ่ง
ยี่สิบสามมื้อแล้วยี่สิบสามมื้อ
แม่นบ่
ป้าใส่บอกนับมือ
นับมื้อเลยติ ป๊าด คือได้นับคือได้นับมื้อ
ยาไปเลย
นับมือ
อาการมันเป็นจั่งใดหนู
เออ
อาการมันเป็นจั่งใด
ไม่เข้ามาวันที่สี่แหม่อันนี้ยี่สิบเจ็ดแหม่ค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยนับตั้งแต่ยี่สิบสี่
สิก็นึกว่าเคานต์ดาวน์อิหยังอืม
บ่ได้แต่ว่าเขาน่ะกะเอา กะเอา เจ้าเอา
นางเป็นคนเป๊ะ อันนี้นางเป็นคนมักกะ
เขาเปย์อยู่แล้ว
เป็นเชฟ
เสียแต่ว่าบ่เฮ็ดนั่นแนวกินให้น้องกินแล้วเพียเลยค่ะ
นั่น
นั่น โดนเมาท์อีกแล้ว
หนูเฮ็ดบ่เป็น
ชื่อว่าเฮ็ดให้น้อง
เฮ็ดเป็นอยู่อย่างเดียว
คือ
ทอดไข่
ทำกับข้าวเป็นอยู่อย่างเดียวคือทอดไข่กับมา
ต้มมาม่า
ป้าใส่บอกไปก็เฮ็ดเป็นดอกค่ะ
ม่าค่ะ สีแดงเป็นหยัง สีแดงเป็นหยังคือได้คะแนนลด เอาถามแหน่ เกิดอิหยังขึ้น
ต้องลำเอียง
อยู่ทีมสีแดงบัดนี้บ่ใส่
อยู่ทีมสีแดง อันนั้นอยู่ทีมสีน้ำเงินเด้
เขาอยู่สีน้ำเงินอ่ะ
ทำไมชี้ไปทางพี่ออสน่ะเป็นเพราะอะไร
ทำหน้าตาแบบไม่พอใจด้วย
เออ เป็นเพราะอะไรชี้ไปทางพี่
เออเอาเอาถามเบิ่งถามเบิ่ง
เอาพูดมาไม่พอใจหรือพูดมา
ออสด้วยนะ เออ
ก็มันได้หน่อยไหมค่ะ
ถือไมค์จ่อ
แล้วมันผิดตรงไหนก็แค่
เอ้ยจะเข้ากับบ่ได้เนาะพี่ออนเนาะ
ก็อะไรนะ ก็มันเห็นสาธารณะทั่วโลกอยู่แล้วว่า
เออ
เราอะทำคะแนนไม่ได้กันเอง
เออ
เออ
บอดอู้
หนูของใจ หนูของใจ หนูตลกกันแล้วอิหยังกันแล้วแม่นบ่
เดี๋ยว ตอบก็ตอบผิด เออ ตอบก็ตอบผิดกล้าเอง
ที่จริงนะมันถืออยู่แต่ว่าพี่ออดน่ะลำเอียง
ลำเอียงยังไง พี่ก็ลำตรงไปตรงมาเนี่ยดูดิ
เออ
พี่ก็ลำไม่เป็นไอ้ลำตรงอย่างเดียวเนี่ยเนี่ย
เนี่ยมันก็เป็นจังซี่แหละหนูหมูหนูเลยได้หน่อย
เออเออ เออ
หมูหนูน่ะ
ไหน ไหน
หักความถูกต้อง
เออ
สกายอยู่ไหนอะสกาย
เออไม่เห็นสกายเลยนะ
เอาบ่
สกายเขาก็อยู่
เพื่อสีน้ำเงินเขาก็ถูกต้องว่า
เอามาช่วยพี่ดิอะมาพูดดิ
เออเอาสีน้ำเงินมา
มันถูกต้องไหม
อันนี้อ่ะหักความควร
มาบัฟกันเลยมา
บ่แมนบ่แมน
อัน
หมูหนูนะหักความถูกต้อง
เขาเออ
เออ
เขาน่ะสามัคคีกันเขาตอบเป๊ะๆเขาตอบได้ตัวอันแต่คนตอบได้มันก็คะแนนโลตัว
เออ นั่น
ก่อนก่อนที่จะให้คะแนนเขาก็บอกอยู่แล้ว
ก็สั่ง เขาก็บอกอยู่แล้ว
ว่าอย่างนี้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 
ใช่ใช่แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
แปลว่าเรา แปลว่าสีแดงเราไม่
แล้ว
แค่
เข้าใจ
เดี๋ยว
หมูหนูหายใจอุ๊ยหมูหนู
ใช่ไหม
เดี๋ยว
กับพีชแล้วแค่หายใจกับพีชกัน
เดี๋ยว ใครเป็นขอคนใครเป็นคนขอคะแนนเพิ่ม
พี่ออสขำ
เออ
ใครเป็นคนขอ ก็ทีมสีแดงเป็นคนขอแล้วก็เอากติกามันก็ต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่าสีน้ำเงินเขาไปอยู่แล้วเขาไม่ต้องขอแล้ว
เออ เดี๋ยวอันสองมือนี่หนูอ่อนซื้อๆเดี๋ยวมื้อนี้เริ่มต้นอีหลี
เอ อ
เออเขาเป๊ะ
เจอ
ค่ะ
เขาต่อให้เขาต่อให้
เอา
อะไร
เป็นหยัง
ให้ติ
เป็นหยังคือว่าได้อยู่ทีมเดียวกัน
โบแม่พี่ออนแหละหนูนึกว่าจะให้
อะไรอะไรตกลงอยู่ฝั่งใครเนี่ย
ไม่ใช่ หนูนึกว่าจับคู่สนิทที่สุดจะให้อันทายใจกันหนูก็บอกพี่แพงว่าพี่แพงหนูมักอันนี้อันนี้อันนี้เด้อ
เออ เออ
เออ
หนูก็บอกกันแล้ว
บอกไว้
เอาไปเอามาบ่ให้อยู่น้ำกันบ่ยี่ซูมกันอยากกินแหม
โอ้
นี่
เกิด
คนเป็นหัวหน้าเขาจะไม่เคร่งเครียดเลยเนี่ย
ได้แล้ว
เนี่ย
สรุปว่าเกมนี้มันคือการสานสัมพันธ์จริงๆไหม
กระชิวโพดหัวหน้า
ไม่ค่ะ
สร้างความแตกแยกบ่
สร้างความแตกแยก
ไปแยกเอื้อยน้อง
เออแต่อยากเกินออกเกิดเกิดความแข่งขันกันเกิดขึ้นในเกม
ไปถามพ่อว่ามีพัดลมปะ
ไป
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคน อะไรคะอย่า
มาก็ไม่ได้ ไม่มาก็ไม่ได้
อันนี้บ่ได้เด้เนี่ยติดแดงเด้เนี่ยคันหม พัดลม
พี่สาย
หาตามหาพัดลม นี่นี่โอ้ยมันกีบปักผมเพิ่น
ของของแม่แอนแน่เลย
นั่นน่ะ สอบมาเกือบเดือนเป็นจั่งใดเนี่ย ในความรู้สึกเรา
สิเบิดแล้วค่ะ เต้นจะเบิดทุกโชว์แล้ว
รู้สึกว่าเป็นยังไง รู้สึกว่าเราลายเต้นดีขึ้นไหม รู้สึกแข็งแรงแบบร้องเพลงเสียงออกดีบ่
แม่นค่ะ จากที่เต้นหมอลำซิ่งหนูเป็นแดนเซอร์แม่นบ่
เออ
มันจะแบบ มันจะเน้นแบบ เน้นแบบว่าเต้น เต้นตามเพลง
เออ
บ่ได้เน้นสเต็ปแหมค่ะ
เออ
พอมาอยู่นี่
อยู่นี่มันเป็นระเบียบมากขึ้นคือห้าหกเจ็ดแปดแล้วนะ
เทิงเรียนแม่นแขนก็ต้องเกร็ง
เป๊ะเป๊ะเออ
จังหวะก็ต้องเป๊ะ
รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นบ่
รู้สึกค่ะ
เพราะมีคนบอกว่าหนูร้องเสียงร้องเพลงกับพี่มานะคลิปนั้นน่ะ เสียงออกดีเขาบอกว่าเหมือนเสียงมันออกดีกว่าเก่า เออ
อาจ อาจสิมีผลค่ะเพราะว่า
รู้สึกบ่
มันก็แบบเหมือนการออกกำลังกาย
เออ เรารู้สึกกับตัวเองไหมหรือไม่รู้ตัว
รู้ค่ะ รู้สึกคือกัน แต่กี้หนูร้องเพลงหนูสิแบบ
รู้สึกว่า
หายใจบ่ค่อยอิ่มแล้วก็
เออ
แบบว่าใจสิขาดไหมค่ะ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ถือว่าดีขึ้นอยู่
ก็คือว่าแบบ
มันอาจสิบ่ได้ร้องโดนพร้อมล่ะค่ะ แล้วก็เทิงออกกำลังกายนำ
ย้ายรถอีกแล้ว ขออนุญาตไปย้ายรถเอามาเว้าตั้งเวที
แม่น
เออเอาใกล้สิแล้วแล้วกำลังเว้าอั่นถึงว่าน้องร้องเพลงออกเสียงออกดีมีคนมาคอมเมนต์อันในคลิปร้องกับพี่มานาว่าบ่ใส่ไมค์แบบคือจั่งเพิ่นออกกำลังกายหลายแล้วเสียงออก
อืม ใช่ มันออกกำลังกายมันคือมืดคือแหลคือดำแท้อีหล่ะ
โอ้ยเอ้ย
บ่แสงบ่เข้านี่ มันต้องทางนี้
อุ้ยตากระตุก
เป็น ข้างไหนซ้ายขวาหน้าหลัง ขวาร้ายซ้ายดี เป็นสาวประเทศอิหยังมื้อนี้
นี่ ลูกพ่อนพ่อกับ
เออ
พ่อเจ็บใส่ละนาพ่อเป็นมุ้ยปากแอลแอล
เดี๋ยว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 
อยากกินพ่ออยากกินอันนั้นอีกอ่ะ เนื้อหมู เบิดแล้วบ่ค่ะหมดใช่ไหมเมื่อคืนนี้พ่อย่างเบิดแล้วบ่อุ้ยเหลือ
ฮ้อนบักคักเนาะอื้อ
ไม่ยังอ่ะ
เขาย้ายรถ เขาจะตั้งเวทีไง
วงหนึ่งเหรอคะ
ใช่
อุ้ยหนูจึงไปแลนเลททั้งสอง
เหนื่อยเป็นได
อุ้ยเผาแบ่งผู้ใด
ต่อเพลงเมื่อวานปวดร้าวไหม
หนูตื่นมาหนูปวดคิงบ่ค่ะเอื่อย
ปวดคือกัน เอารับรองโชว์สาวน้อยลำเพลิน show ปีนี้เบิ่ง
เลิศ
บอกได้คำเดียวว่า
เลิศ
เลิศเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ